สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ Innovation เรื่องแก้มลิง หรือ Suction Pad จัดทำโดยพยาบาลห้องผ่าตัด ปัจจุบันมีการผ่าตัดที่หลากหลาย หนึ่งในนั้นคือการผ่าตัดสองกล้อง Arthroscope ได้แก่ เอ ซี แอล พี ซี แอล Shoulder เป็นต้น ซึ่งการผ่าตัดมีความจำเป็นต้องใช้ ศูนย์จุดเก้า น้ำมันสไลน์เป็นองค์ประกอบในการผ่าตัดมากกว่า หนึ่งหมื่น มิลลิลิตร และใช้ระยะเวลาผ่าตัด สองถึงสาม ชั่วโมง ต่อการผ่าตัด หนึ่ง เคส และระหว่างผ่าตัดมีการรั่วของน้ำ normal saline เนื่องจากมีการเคลื่อนไหวตำแหน่งผ่าตัดตลอดเวลา ถึงแม้จะมีถุงรองน้ำอยู่แล้ว ก็ยังมีการรั่วของน้ำเกิดขึ้น จากการเก็บข้อมูลเคส Arthroscope ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง เคส มาวิเคราะห์ผ่านเครื่องมือ Customer Journey Map Service Blueprint และ Fishbone Diagram ทำให้พบปัญหา Pain Point ดังนี้ ระหว่างผ่าตัดมีการรั่วน้ำ ศูนย์จุดเก้า น้ำมันสไลด์ไหลลงพื้น ทำให้มีความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์ผ่าตัด เช่น เตียงผ่าตัด มอนิเตอร์ เครื่องดมยาสลบ รวมไปถึงเครื่องมือบริษัทเป็นต้น พบการลื่นล้มของเจ้าหน้าที่ สาม เคส คิดเป็น สามจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังเสี่ยงต่อการแพร่กระจายเชื้อโรคจากการรั่วไหลของน้ำที่ปนเปื้อนเลือดและสารคัดหลั่งของคนไข้ลงสู่พื้นห้องผ่าตัด ทางทีมเล็งเห็นถึงความสำคัญของจุดนี้ จึงได้ร่วมกันประชุมปรึกษาและจัดทำนวัตกรรมนี้ขึ้น แก้มลิง หรือแผ่นดูดน้ำที่พื้นห้องผ่าตัด เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความสำคัญในการช่วยดูดน้ำที่พื้นห้องผ่าตัด เพื่อป้องกันความเสียหายของอุปกรณ์ทางการแพทย์ ป้องกันอุบัติเหตุจากการลื่นล้ม และลดค่าใช้จ่ายจากการส่งซักผ้าที่ใช้ปูรองซับน้ำ และ blue pad ในระหว่างผ่าตัด ขั้นตอนการดำเนินโครงการ เราค้นหาประเด็นปัญหาที่พบจากการผ่าตัด Arthroscope วิเคราะห์หาสาเหตุ และนำมาผลิตเป็น product แก้มลิง เราได้แนวคิดมาจาก โครงการแก้มลิงอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ผลิตภัณฑ์ของแก้มลิงมีลักษณะเป็นแผ่นอะคริลิกใสหนา สิบ มิลที่มีความโค้งเป็นตัว L ด้านในจะมีร่องตรงกลางขนาดใหญ่เปรียบเสมือนแม่น้ำขนาดใหญ่ และมีเส้นเล็กๆด้านข้างเปรียบเสมือน คลองไส้ไก่เพื่อคอยดูดน้ำ จากด้านข้างแล้วมารวมกันตรงกลางและดูดลงถัง suction อีกทีหนึ่ง ใช้งานง่าย แข็งแรงและทำความสะอาดง่าย เพียงแค่ใช้น้ำยาเบตาดีน ล้างและตากให้แห้ง สามารถนำมาใช้ต่อได้ เราลงทุนเพียง สามพัน บาท แต่สามารถใช้ในเคสผ่าตัดได้เป็น หนึ่งร้อย เคส จากการที่เราใช้ผลิตภัณฑ์แก้มลิงในการผ่าตัด Arthroscope มาแล้ว สามสิบ เคส พบว่าแก้มลิงหรือ suction pad สามารถดูดน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดค่าใช้จ่ายในการส่งซักผ้าปูรองซับน้ำและ blue pad ได้ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่พบความเสียหายของอุปกรณ์ทางการแพทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดการเกิดอุบัติเหตุจากการลื่นล้ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ้าหน้าที่มีความพึงพอใจต่อการใช้อุปกรณ์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์